มาเรียนแค่ศูนย์ภาษาลีดนะครบจบทีเดียวเลย ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนิ้งนะคะ มาจากมหาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชค่ะ เป็นนักศึกษาครูคืนถิ่น หกหนึ่ง ค่ะ คะแนนที่ต้องการก็คือ สี่จุดศูนย์ ค่ะ มันก็คือหนูเนี่ยได้บินตรงมาจากนครตั้งแต่วันอังคาร เพื่อที่จะมาทำข้อสอบและวันนี้ก็ได้มาทำ mock test ที่ศูนย์ภาษาลีดด้วยค่ะ ที่หนูเลือกมาสอบเพราะว่าในภาคใต้ก็จะมีศูนย์สอบก็คือภูเก็ตหาดใหญ่ใช่ไหมคะ แต่ที่เลือกมาสอบที่เนี่ยก็คือเหมือนว่าเราเนี่ยจะได้มาทดลอง ได้มาทำข้อสอบในสถานที่จริง มันอาจจะทำให้เราเนี่ยลดความตื่นเต้นลงไปด้วย แล้วก็เมื่อมาถึงนะคะ คือพี่ที่ศูนย์ภาษาลีดเนี่ยคือดูแลดีแล้วก็ต้อนรับดีมากค่ะ คอยแนะนำเราว่าเราเนี่ยลองทำข้อสอบไปแล้วก็มารีวิวว่าแต่ละ part ของเราเนี่ยควรจะเพิ่มหรือควรจะแก้ไขปัญหาตรงไหนค่ะ ค่ะหนูเรียนแบบกลุ่มก็คือเรียนออนไลน์ด้วยตัวเองก็คือเหมือนว่าอ่อนภาษาอังกฤษ แต่เหมือนที่เราได้มาได้เรียนคุ้มค่าก็คือคุ้มค่าสำหรับหนูเลยก็คือหนึ่งเหมือนว่าแต่ละ part เนี่ยเขาก็จะบอกว่ามีเทคนิควิธีการทำอย่างไร เช่นเหมือน part writing เนี่ยก็จะมีเทคนิคว่าแต่ละข้อหรือว่าแต่ละแบบเนี่ยมีเทคนิคการเขียนอย่างไรด้วยค่ะ เพราะว่าถ้าเราไม่ได้มาเรียนเนี่ยเราเราก็อาจจะไม่ได้รู้เทคนิคในจุดนี้ ก่อนหน้านี้เคยไปสอบ TOEIC มาสามครั้งค่ะ ซี ยู เทป หนึ่งครั้งค่ะ คะแนน TOEIC ก็คือประมาณ สามร้อย ซี ยู เทป ตอนนั้นก็ประมาณ สามสิบ กว่าค่ะ แล้วก็มีรุ่นพี่ที่เรียนที่นี่ค่ะ เขาก็สอบผ่าน เขาก็เลยแนะนำให้มาลองสอบ ไอเอลท์ ดูค่ะ สำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่เป็นนักศึกษาครูคืนถิ่นเหมือนกันที่ยังท้อกับคะแนน TOEIC ที่ว่ายังห่างเยอะหรือคะแนนต่างๆ อยากให้เพื่อนๆลองมาเปิดใจลองมาเรียนกับศูนย์ภาษาลีดดูนะคะ